สวัสดีครับวันนี้พบกับ YouTube ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานนึกก่อนนะครับวันนี้พาพี่น้องเอ่อมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ ตลาดบ้านหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเมื่อเก่านะครับวันนี้ชมกันไปยาวๆหลายคลิปด้วยครับอ่ะคลิปที่สองครับพี่น้อง หาพี่น้องราคางัวถึกๆเบาๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ของไผนอครับอันพ่อนี่ พ่อผู้ใหญ่จักบาทนี่
คนนี่สัมผัสมาออกกล้องนะ
เท่าไดล่ะนี่
ห้า ไปบ่ยพอ
เอาของราราคาถึกๆเบาๆ
สามหมื่นห้า
เท่าไรก็แม่พ่อ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
อ่า
แม่ลูกลูกแม่ติ
อ่า
เอาแม่ลูกลูกแม่สามหมื่นห้าพัน
อ่า
แม่ลูกที่ซ้ำแม่เหรอเนาะ
แม่เออ
แม่ท้องไปแม่ท้องบ่
ทับแล้วท้องแล้วอ่า
แม่ทับแล้วติ เอาห้องสามหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะครูนี่เนาะ
อ่า
มาตะบ้านไหนล่ะพ่อ
มาจากบ้านหนองกุงนี่ละ
บ้านหนองกุงเฮานี่เนาะ
เออตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดสารคาม
อันนี้ อันนี้แม่ลูกติพ่อแม่อ๋อแม่ลูกลูกแม่
แม่แม่แม่ลูก อ่าลูกแม่
บ่บ่รู้ว่าลูกซ้ำแม่หรือว่าแม่ซ้ำลูกเนาะ <laughs> ซ้ำกัน
ซับกัน อ่า
ซ้ำกันเลย
อ่า
อ๋อสามหมื่นห้าครับตัวนี้ราคาห้องไว้เนาะ
สามหมื่นห้า ต่อรองก็ได้
ต่อรองกันได้
อ่าสนใจ
ได้มันจะโค้มหรอพ่อมื้อนี้
มาหลายคมอยู่เหลือคมนี่
โอ้เหลือโคมเดียวติ
เออเหลือคมเดียว
โอ้เหลือโคมเดียวสามหมื่นห้าพี่น้อง
อ่า อ่าสามหมื่นห้าสนใจ
อ่ะแม่ลูกลูกแม่ทับแล้วพร้อม
อ่าทับแล้ว
อ่ะพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่
มี
เบอร์ใดเนาะครับพ่อ
ได้ล่ะ
อ่ะเอาโอ้พี่น้อง
เบอร์ผู้ใหญ่บ้านเบอร์หยัง
เบอร์ผู้ใหญ่บ้านบ่นะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เออ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเก้าสามแปด
อ่า
เก้าเก้าสามแปดเบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
เอาสามหมื่นห้าครับพี่น้องเอาราคาถือเบาๆพี่น้องไปใส่หญ้าใส่ฟาง
อ่า ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเปิดน้ำกระท่อมให้กินก่อน
บ้าน อ่า
น้ำน้ำเอี้ยงก็พอ
น้ำกระท่อม
อ่า
น้ำกระท่อมโอ้กินน้ำกระท่อมพร้อม
อืมเอาจักบก
อ่าเอา
เอาเอาจักบกก่อน
เอาเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
อ่า
เอาหลายๆเอาหลายๆเอาหน่อย
อืม
สนใจติดต่อได้
เอาอีก
เอาจำนี่เหรอพ่อ
ถือคนละครึ่งเหรอ
โอ้ขอบคุณหลายๆพ่อ ไปกินน้ำกระท่อมวันนี้ ดีดดีดมันสิบ่ดีดติพ่อ
คือว่าซื้อก่อนไม่รอด
เอาชมบรรยากาศเป็นซื้อขายงัวไปเรื่อยเด้อพี่น้อง หาราคาถึกๆเบาๆพี่น้องเบิ้ง สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ของพ่อมีตัวไหนแน่นอ
นี่แหละครับนี่แม่แดงแดงแบบ
แม่ลูกบ่นี่
เออก็เราตัวครับ
คนละตัวเนาะเอาแม่แดงๆสี่ห้องเท่าไหร่
มันเปิดไว้สองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันบาทโอ้ราคาปันงัวหน่อยเนาะ ราคางัวคือถือแห้งแต่
ถือครั้งเดียว
เนาะ
ที่ราคาสามหมื่นซื้อไปบัดนี้มัน
ตะกี้ตะซื้อสามหมื่นนี่เนาะ
ครับบัดนี้มัน
ซื้อมาสามหมื่นขายสองหมื่นเอ็ด
เออบัดนี้ห้างเปิดให้สามหมื่นเดียว
ราคาห้องพร้อมเด้อบ่แม่นราคาขายสองหมื่นเอ็ดนี่
เออยักษ์สิลดลงไปอีกอยู่
ซื้อไปสามหมื่นมาขายสองหมื่นเอ็ดครับพี่น้อง ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ขายไปแล้วเจ็ดพันสามร้อยครับ
ขายเพิ่นแล้วเจ็ดพันเจ็ดพันเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดพันสามร้อยหมื่น
เจ็ดพันสามร้อยหมายถึงว่าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย
หมื่นเจ็ดพัน ครับผม
ผู้หรือแม่ครับ
มะผู
งอผู้หมื่นเจ็ดนี่ขายขายแล้ว
ครับ
ตัวนี้ห้องสองหมื่นเอ็ดตัวแม่ตัวใหญ่ๆ
สองหมื่นพัน
ราคาห้องไว้โอ้ราคาเบาๆเลยพี่น้อง ท้องว่างนะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคาท้องว่างเอาราคาเบาๆพี่น้องเบิ้ง
เราใครเรียนนั่นนี่ฮะ
อันนี้แม่นบ่พ่อ
อันนี้ของคนนะครับนี่
อ๋อพ้องพ่อเหลือแค่นี้เตะ
แฮงก็เดี๋ยวลงตัวหนึ่ง
ไหนตัวแม่
ตัวขาวหนึ่ง
ตัวขาวผูเนาะ
ครับห้องไอ้เศร้าหก
สองหมื่นหกพันบาทครับเอาหัวผูสายผูสายขุนกับสองหมื่นหกราคาห้องไว้
ครับ ครับ
ราคานี้ยังต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาสองหมื่นหก งัวแม่เด้อครับตัวนี้มันงัวผูเด้อสองหมื่นหนึ่งพันบาทราคาห้องไว้ บกผูนี่ขายแล้วโอ
เจ็ด้พันถึงนะ
เอาพ่อฝาก
หางฟ้าตัวนึง
ใส่ตัวใดก็
มันบอกว่ารุนพุ่น
หัวหล่นเด้
พุ่น
ไหนเด้อ
ครับราคาสองหมื่นเจ็ดห้าง
โอ้ตัวนี้เตะ
ทุกคนครับ
ท้องเท่าไรเนี่ย
ห้างเศร้าเจ็ดสองหมื่นเจ็ดพัน
สอง สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
ราคานี่ก็ยังต่อได้ลดได้นะพ่อเนาะ
ต่อรถได้เบิดมาแล้ว
ลดได้บ่ได้ต่อได้เบิดมือ
ครับ
มาแตะบ้านไหนล่ะพ่องัว
บ้านนี้ตำบลหนองกุงบ้านหนองกุงนี่ครับ
บ้านหนองกรุงเฮานี่เนาะเอาราคาถึกๆเลยพี่น้องตัวแม่ตอนสองหมื่นเอ็ดราคาห้องไว้ต่อได้ลดได้ส่งได้พร้อมพ่อฝากเบอร์พี่น้องไปนะครับผม
ครับ เออศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามแปด
สี่สามแปด
สี่หกเก้าสาม
สี่หกเก้าสามพ่อพ่อยังครับ
ครับ พอนายพอสมศรีก็ได้
พ่อนายพ่อสมศรีบ้านหนองกุงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ราคานี่ก็ยังต่อได้ลดได้
ครับต่อได้
สถานการณ์ราคางัวตอนนี้เป็นยังไงพ่อ
ย่ำแย่ย่ำแย่
ย่ำแย่ <laughs> ถือกถือกแห้ง
คือ ถึงแห้ง
เอ่อถือกดีสำหรับผู้ซื้อว่าไง
ครับกับปานนั้นกันจะเพิ่นยังบ่ซื้อให้อยู่
ปานนี้เพิ่นยังบ่มาซื้อเนาะโอ้มันเป็นน้ำกระแส
แม่ ตะกี้ซ้ำนี่ไว้ก็ต่ออยู่ในห้องซ้ำนี่ก็ได้
ตะกี้สิว่าสามหมื่นขึ้นติ
แม่นสามหมื่นมา
เออ
มาสนเข้าซ้ำเนาะ
โอ
ปีมั้นฟุ้งๆปีนี้ยังอยู่ละห้างเศร้าเจ็ดกับ
ปีนี้ราคาถูกเนาะพี่น้องโอ้บ่ได้มีเงินมีทองเนาะครับเนาะเป็นแต่เอาไปขุนไว้ใส่ใส่ช่วงมันแพงเนาะ
ตอน ตอนนี้ผู้คนเสือไปแล้วเพิ่นก็ขาดทุนขึ้นนะ
อ๋อเพิ่นซื้อเพิ่น
ตอนตัดปีมันว่าแพงว่า
อ๋อเพิ่นซื้อปีกายเนาะ
ครับตอนว่าแพง
ปีนี้มันลง
ลงมาบัดนี้ไม่คนอยากซื้อได้อบัด
บัดพอลงเพิ่นบ่อยากซื้อบัดนี้แน่เพิ่นย้านมันลงอีกอืมเอา
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับผม อ่ะพาพี่น้องชมไปเรื่อยเอา มื้อนี้บรรยากาศก็ยังคึกคักเนาะครับห้อยห้อยเปลี่ยนเนาะครับเนาะห้อยเปลี่ยนบลบือ ได้มากโตครับมื้อนี้ ได้มาหลายบ่
ที่ตัวขายตัวหนึ่งแล้ว
สี่ตัวขายตัวหนึ่งเหลือตัวใด
เหลือแม่นี่
แม่แม่แดงนี่ติแม่แดงสูงใหญ่ๆนี่เนาะ ทับไปนี่
บ่ครับ
บ่ต้องทับแม่สาวท้องว่างหัวโล้นพร้อมเนาะ โอ้ความสูงได้เลยครับตัวนี้เนาะร้อยสี่สิบกว่าขึ้น แม่สาว รอบผสม สูงที่ร้อยสี่สิบกว่าแม่หัวโล้นพร้อม ห้องไว้เท่าไหร่
สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องตัวนี้สูงๆใหญ่ๆแม่หัวโล้นพร้อม
แต่เลี้ยงครับ
โอ้เป็นตะเลียงเนาะ มันได้ความยาวเนาะตัวนี้เนาะแข้งขาดี สูงอาลาดเลยร้อยสี่สิบห้าบวกแน่นอนครับตัวนี้ อ่ะแม่สาวนะครับพร้อมผสม ห้องไว้สามหมื่นเก้าโอ้ราคานี่ก็ยังต่อได้เด้อก็ห้อยเปลี่ยนตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นแม่ติ
ตัวเธอครับ
ตัวเถิกติอ้าวเถิกเถิกผู้ใดหาสายผูสายขุน จังสี่ห้องเท่าไหร่
สาวหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทโอ้ราคาครับงัวผูงัวขุนมีเงินนี่เอาไปใส่หญ้าใส่ฟางเนาะ รอราคามันขึ้นพี่น้องก็จังเอามาขายทีนึง ทางนี้ก็มีติเอายางมาเรื่อยๆครับ โอ้งัวหลายอยู่อันนี้บ่ ตัวผู้ตัวแม่นี่ ตัวแม่ติ สาวน้อยตัวนี้ติ โอ้ตัวมาตัวนี้สูงยาวเนาะ สาวน้อยอยู่แต่ว่าสูงยาวครับตัวนี้ อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นลำปีหอตะเศร้าเนาะเศร้าตัวโดนแล้วเศร้าตัวโดนแล้วครับเป็นสะเก็ดจังหน่อย เปิดไปเท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทเอา ราคานี่คันบ่เป็นลำปีบ่ได้เด้อครับพี่น้องนี่สองหมื่นเจ็ดพันบาทก้นสูงที่ประมาณร้อยสามสิบครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาท ของหอยเปลี่ยนบอระบือเนาะ ต่อได้รถได้เนาะต่อได้รถได้ส่งได้ เหลือสามตัวเตะ อ่ะมันขายแล้วตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ห้องสองหมื่นเจ็ด ตัวแม่ตัวผู้ห้อง ตัวผู้ห้องเท่าไหร่ก็สองหมื่นห้าเตะตัวแม่สาวสูงสูงนั่นห้องสามหมื่นเก้าราคาซื้อต่อได้รถได้ส่งได้อ่ะฝากเบอร์พี่น้องไปได้ครับหอยเปลี่ยน
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสองสอง
เก้าเก้าสองสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อก็ให้โชคมันครับผมสวัสดีครับผม พาพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับบรรยากาศการซื้อขายกันยังคึกคักอยู่ ของเฮาตัวใดเนาะ ขายไปครับขายไป เด้ตัวใดล่ะ แม่นเบิดเด้อ่ะผมไปทายให้มา อันนี้แม่ลูกเด้ แม่ลูกลูกภูนี่เด้
สัมภาษณ์เลย
เอา งัวมาตะบ้านใดล่ะ
<laughs> ห้องสามหมื่นหาแม่กับลูก
เนี่ยแม่ลูกลูกลูกภูเนี่ย
ครับ
ห้องสามหมื่นห้าตัวสูงใหญ่เนี่ย
แม่น
ป้าสมัยตะกี้ว่าไดดิสามหมื่นห้าเนี่ย
อืมสามหมื่นหาแม่กับลูก
เนาะแม่กับลูกเขาแปลกๆดีเนาะมึงเนี่ย
แม่น
โอ้เขาแปลกดีผู้ใดมาของแปลกสายแปลกสายต่าง มาตะบ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่นาเชือกนี่แหละบ้าน
น่าเชื่อบ้านเฮาเลยเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกผู้สามหมื่นห้า
เออ
อ่าลูกหอตะเศร้าจากลำปี
อย่าบังเพิ่นอย่าบังเพิ่นเออ
<laughs> เอานี่นะครับสามหมื่นห้าแม่ทับไป
แม่บ่ทันทับ
แม่เพิ่งทับเนาะ
เออลูก
ส้มสูงแม่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบวกขึ้นนะครับ
ครับอยู่เกณฑ์นี่แหละ
ครับแม่ลูกลูกผู้ห้องสามหมื่นห้าถือตัวละหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นห้า แม่น
เอาถือก็หมู <laughs> ถือก็หมู <laughs> โอ้ย เห็นราคาแล้วนายห้อยช้ำใจ <laughs> ถือก็หมูเนาะ
ครับ
โอ้ ของพ่อมีคู่
เหลือคู่เดียวนี่ครับเหลือคู่เดียว
เหลือคู่เดียวสามหมื่นห้าครับพี่น้องเอาเปรียบเทียบราคางัว ให้พี่น้องเบิ่งแม่ลูกลูกผู้สามหมื่นห้าแต่ว่าราคานี่บ่แม่นราคาขายดิต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อีกครับต่อได้อีกอืมต่อได้อีก
ต่อได้อีกพี่น้อง พ่อฝากเบอร์พี่น้องมาได้ครับผม
อันศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
หกสี่ห้าสอง
หกสี่ห้าสองพ่อยังครับ
พอสมบัติครับ
พ่อสมบัติบ้านบ้านใดพ่อ
อยู่นาเชือกนี่แหละครับ
หน้าเชือกเนาะเอา
บัตรเราค้า
ตัวสูงๆยังไงครับ
ครับ
ห้องสามหมื่นห้าแม่ลูกลูกปูเอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับ
ครับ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 ผมครับ ครับสวัสดีครับ
คนกันหลายอยู่แล้วครับ <laughs> คนกันหลายอยู่มาซื้อขายกัน เอาผู้ใดมีเงินกับพ่อซื้อครับช่วงนี้